ท่านใดที่อยากได้พันธุ์ ไก่ตูดดำนะครับของแท้อันนี้พันธุ์ อินโดนะครับ ดำตั้งแต่ หัว ปากลิ้น นะครับลิ้นก็ดำนะครับ
เทานิดหน่อย มีมี
ครับแล้วก็
เทาอย่างเดียวที่ลิ้น
เนี่ยครับดำสุดๆเลยนะครับ ตูดก็ดำนะครับ
ดำทุกส่วน
ดำทุกส่วนดำทั้งไส้ทั้งดีมันกับพ่อมันนะครับ ท่านใดที่จะได้พันธุ์อันนี้ก็พันธุ์ อ่า อินโดนะครับพันธุ์นี้นะครับ ผมซื้อมาตัวละพันห้านะครับเพื่อจะมาเพาะ พันธุ์นะครับเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ไก่จีนยูนานนะครับอันนี้คือ พันธุ์แรกก็คือพันธุ์อินโดนะครับท่านใดอยากสนใจก็มานะครับโอเค ต่อไป ต่อไปก็เป็น ต่อไปเป็นไก่นะครับเพื่อน มาจากเพื่อนนะครับไก่ทิเบตนะครับ ดูสีจัดจ้านมากครับเพราะว่าไม่เหมือนใครนะครับเป็นไก่ดุดดำเหมือนกัน นะครับอันนี้ไก่ทิเบตนะครับสีดำ ต่อไปเป็นไก่ มองโกเลียนะครับอันนี้ นะครับมองโกเลียมันจะเป็นแบบนี้นะครับไก่มองโกเลีย พันธุ์มองโกเลียเราก็มีนะครับ อันนี้พันธุ์มองโกเลีย
พันธุ์ใหญ่
ครับน้ำหนักมันจะมี สูงสุดก็ประมาณห้ากิโลนะครับแต่อินโดนี่มันจะมีแค่ ประมาณสามกิโลครับสามกิโลครึ่ง อันนี้พันธุ์ พันธุ์มองโกเลียมันจะมี ดูขนมันจะสวยงามมากครับไม่เหมือนพันธุ์อินโดอินโดนี่ มันจะไม่ค่อยสวยขนมันจะหยาบๆหน่อย นะครับอันนี้พันธุ์มองโกเลียนะครับอันนี้เอาไว้นี่ก่อน แล้วก็มีอีกนะครับ เมื่อกี้เป็นพันธุ์ทิเบต สีดำนะครับอันนี้เป็นสี เหลืองนะครับทิเบตนะครับ
เหลืองทอง
ดูนะครับ อ่าดำไม่ดำไม่ต้องไปดูที่ไหนครับดูดูเขาจะดูที่หน้าอกกับดูที่ อ่าจักระแลใต้ปีกมันนะครับ
ใต้ปีก
อันนี้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับ ส่วนมากก็เราจะขาย อ่าโลละหนึ่งร้อยหกสิบกิโลขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าพันธุ์ดีๆจริงๆนะครับเราจะขายตั้งแต่ตัวละห้าพันเอห้าร้อยบาทเป็นต้นไปนะครับตัวละห้าร้อยบาทเป็นต้นไปไม่เกินหนึ่งพันนะครับ แล้วก็เราดูกับแม่ไก่แม่นะครับไก่แม่ อันนี้ไก่แม่นะครับเป็นไก่ของ จีนยูนานนะครับดำทั้งหมดเลยครับนี่ครับเห็นไหม นะครับเป็นจีนยูนาน ดำจริงๆนะครับตัวนี้กำลังฟักอยู่นะครับ อันนี้เป็นไก่จีนยูนาน อ่าลูกๆไก่จีนยูนานอยู่ทางโน้นหมดนะ โอเค